ท่านผู้ชมครับ เจาะกีฬากับพี่จ๊ะวันนี้เราเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเพราะว่ามีเกมหลายคู่ที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่นะครับทั้งจ่าฝูงอาร์เซนอลและแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวที่จะลงสนามโดยทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับจะลงเล่นคู่แรกก่อนใครเพื่อนเลยนะครับพวกเขาจะเปิดเอทิฮัดสเตเดียมรับการไปเยือนของนิวคาสเซิลที่ตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับห้าในตารางของพรีเมียร์ลีกหลังจากที่อกหักเพิ่งจะได้รองแชมป์คาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเจ้านายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าเตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามชนิด full team แน่นอนครับผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดอร์สันนะครับแนวรับก็มีคายวอลเกอร์แล้วก็มีในแดนกลางอย่างโรดี้อิลคายกุรกันในแนวรุกก็แน่นอนครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์รวมถึงแจ็คกริลิชโดยฮาแลนด์เนี่ยเป็นตัวสำรองในเกม เอฟเอคัพรอบห้าเมื่อกลางสัปดาห์ที่แมนซิตี้บุกไปชนะบริสตอลซิตี้ได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ก็ไม่ได้ส่งฮาแลนด์ลงสนามครับให้ฟิตเต็มที่เพื่อที่จะลงเล่นในเกมนี้แมนซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่มีสถิติในบ้านดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เพราะเขาเก็บไปสามสิบเอ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสามสิบหกคะแนนครับด้วยการชนะสิบเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง ทั้งฝั่งนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวก็จะได้นิก โป๊ปครับนายทวารมือหนึ่งที่พ้นโทษแบนกลับ
Created the first chance, big chance.
มาลงสนามทำหน้าที่
The crowd were electric. You know, it, it seems set for a really good afternoon.
เฝ้าเสาในเกม นี้ ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆก็เชื่อว่าฮาวเนี่ยจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากที่แพ้แมนยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองที่เวมบลีย์ในนัดชิงคาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่แล้วการพบกันระหว่างสองทีมนี้เมื่อช่วงต้นฤดูกาลถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของแฟนบอลเลยนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเปิดเซนต์เจมส์พาร์คเสมอกับแมนซิตี้ไปอย่างสุดมันและก็สุดเซอร์ไพรส์สามประตูต่อสามแต่การพบกันที่บ้านของแมนซิตี้เฉพาะในพรีเมียร์ลีกสิบสามครั้งหลังสุดแมนซิตี้ผูกปีชนะนิวคาสเซิลมาทั้งหมดเลยครับก็ต้องดูว่าคืนนี้ผลจะออกมาอย่างไรนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ไม่ดีเอาเลยนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่นัดเดียวจากเจ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกคือนับตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมส่งท้ายปลายปีที่ผ่านมาเข้าสู่ปีนี้เนี่ยเสมอห้าชนะหนึ่งและเกมล่าสุดเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็แพ้ด้วยครับ ขณะที่จ่าฝูงอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของบอร์นมัธทีมรองบ๊วยมิเกลอาร์เตต้าเจ้านายใหญ่ของทีมปืนใหญ่
But let's see.
ไม่น่าจะเปลี่ยนทีมจากเกมลีกนัดกลางสัปดาห์ที่พวกเขาก็เล่นในบ้านนะครับถล่มเอเวอร์ตันไปสี่ประตูต่อศูนย์โดยกัปตันทีมมาร์ตินโอเดกาดก็จะนำทัพลงสนามเหมือนเดิมครับแนวรุกก็น่าจะใช้บุกิโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่และอีกคนน่าจะเป็นเลอันโดทรอซาร์ครับเพราะว่าในเกมหลังเนี่ยก็จะเป็นทรอซาร์ที่ได้ลงเป็นตัวจริงโดยการพบกันของสองทีมนี้เมื่อช่วงต้นฤดูกาลอาร์เซนอลก็บุกไปชนะบอร์นมัธถึงไวทัลิตี้สเตเดียมสามประตูต่อศูนย์มาแล้วครับเกมระหว่างอาร์เซนอลกับบอร์นมัธนะครับจะเริ่มเล่นในเวลาสี่ทุ่มของบ้านเราพร้อมกับอีกสี่คู่คือแอสตันวิลล่าจะพบกับคริสตัลพาเลซไบรตันพบกับเวสต์แฮมเชลซีทีมที่ฟอร์มหนืดอยู่เหมือนกันนะครับใน การเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็เพิ่งจะชนะไปเพียงแค่เกมเดียวในพรีเมียร์ลีกก็จะเล่นในบ้านพบกับลีดส์ส่วนวูฟแฮมตัน วอนเดอเรอร์สจะพบกับสเปอร์ครับที่เพิ่งจะพลิกล็อกตกรอบ ห้า ของ เอฟ เอ คัพไปเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ ส่วนคู่สุดท้ายเที่ยงคืนครึ่งเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งจะตกรอบ ห้า เอฟ เอ คัพไปเหมือนกันนะครับจะพบกับเลสเตอร์ที่ก็อกหักตกรอบ ห้า เอฟ เอ คัพไปแบบเดียวกันครับ ต่อกันที่คนนี้ครับโรแบโต ฟีมิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลครับก็เตรียมจะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่เขาตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็จะเป็นการยุติเส้นทาง แปด ปีของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ฟีมิโนในวัย สามสิบเอ็ด ย่าง สิบสอง ปีเวลานี้ย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์ทีมในลีกของเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลครับช่วยให้ทีมหงแดงคว้าแชมป์มากมายทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพไปจนถึง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูเอฟ่าซุปเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกคือฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเรียกว่าได้ครบถ้วนทั้งหมดครับแต่ระยะหลังเนี่ย ปี สอง ปีหลังฟีมิโน่ได้ลงสนามน้อยลงนะครับหนึ่งคือเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาเองและสองก็คือการย้ายมาของผู้เล่นในแนวรุกอีกหลายหลายคนไล่ตั้งแต่ดิโอโกโชตาลุยดิอาสมาจนถึงดาวินนูเยสและโคดี้กักโปโดยฤดูกาลนี้ครับฟิมิโน่ลงสนามไป ยี่สิบหก นัดรวมในทุกรายการทำไป เก้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ครับ เราไปกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันกันบ้างครับเมื่อคืนนี้มีเตะหนึ่งคู่นะครับเกม Friday Night รองจ่าฝูงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดซิกแนลอิดูนาพาร์ครังของพวกเขารับการไปเยือนของแอร์เบไลป์ซิกครับทีมอันดับ สี่ นาที ยี่สิบเอ็ด เจ้าบ้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษของมาโกรอยส์ จากนั้นนาที สามสิบเก้า ครับดอร์ทมุนด์ก็นำห่างไปเป็น สองศูนย์ จากลูกยิงไกลสุดสวยของเอมเรชานคนนี้ครับ ครึ่งหลังนาที เจ็ดสิบสี่ไลป์ซิกตีไข่แตกได้จากเอมิลฟอสเบิร์กแต่ก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ตีไข่แตกลูกนี้ครับสำหรับไลป์ซิกก็ทำให้จบเกมครับดอร์ทมุนด์ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าทีมเสือเหลืองคว้าชัยชนะ สิบ นัดติดต่อกันรวมในทุกรายการครับก็ส่งผลให้แซงบาเยิร์นมิวนิกขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบสาม นัดมี สี่สิบเก้า คะแนนนำหน้าบาเยิร์นมิวนิก สาม คะแนนแต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดโดยดอร์ทมุนด์ของกุนซือเอรินแทชิชกำลังลุ้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ซึ่งครั้งนั้นก็เป็นเยอร์เกนคล็อปที่คุมทีมดอร์ทมุนด์นั่นเองครับ พูดถึงทางด้านโรเบโต ฟิมิโน่เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่ เขาคงจะ ตัดสินใจย้ายทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าอยากจะต่อสัญญาไปกับลิเวอร์พูลก็เป็นเพราะว่าข่าวบอกว่าเขาต้องการที่จะได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมคือสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์หรือว่าได้มากกว่านั้นแล้วก็ต้องการสัญญาระยะยาว สามสิบเอ็ด ปีอ่าสามปีนะครับแต่ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามต่อรองว่าให้เหลือค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ก็เลยทำให้ฟีร์มิโน่อาจจะไม่พอใจตรงจุดนี้แล้วก็ตัดสินใจที่จะย้ายนั่นเองครับคราวนี้เรามาที่การแข่งขันสนุกเกอร์ระดับโลกที่แข่งขันกันอยู่ที่บ้านเราสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลกครับแข่งกันที่ High End Snooker Club ที่วังหินวันนี้มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับมีนักสนุกเกอร์สาวไทยลงแข่งขันทั้งสองรุ่นครับโดยที่อันนี้เป็นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีครับแข่งขันระบบ สามใน ห้า เฟรม พลอยขอนแก่นหรือพลอยชมพูเหล่าเกียรติพงศ์พลาดโอกาสคว้าแชมป์เพราะว่าขึ้นนำไปก่อน สองต่อหนึ่ง เฟรมครับแต่ถูกนักสอยคิวจากอินเดียคืออนุปามารามาจันดราทำสองเฟรมรวดแซงชนะ สามต่อสอง เฟรมแล้วก็ทำให้นักสนุกเกอร์อินเดียคว้าแชมป์ไปครองขณะที่รุ่นทั่วไปครับใบพัดศรีราชา สิริพรนวลทคำจันทร์ที่รอบรองชนะเลิศเอาชนะมิ้งสระบุรีณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยที่เป็นมือหนึ่งของโลกในวงการสนุกเกอร์หญิงตอนนี้ ห้าต่อสอง เฟรมครับก็พบกับไปยู่หลูนักสนุกเกอร์จากจีนที่เอาชนะเรียนีแวนส์อดีตมือหนึ่งของโลก ห้าต่อสาม เฟรมโดยในรอบชิงชนะเลิศแข่งระบบ หกใน สิบเอ็ด เฟรมครับใบพัดเนี่ยเป็นฝ่ายตามหลังก่อน ศูนย์ต่อสอง เฟรมแต่ก็สามารถไล่มาตามตีเสมอได้เป็น สองต่อสอง เฟรมหลังจากนั้นก็ผลัดกันชนะอีกคนละเฟรมล่าสุดตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ สามต่อสาม เฟรมครับก็ต้องลุ้นนะครับว่าน้องใบพัดศรีราชาจะคว้าแชมป์ได้เป็นผลสำเร็จหรือเปล่านะครับและจากหลังจากจบการแข่งขันสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลกนี้แล้วนะครับในต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งรายการใหญ่ต่อเนื่องที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพก็คือการแข่งขันระดับ World Class ครับปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม หรือสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลกนั่นเองเพราะอะไรรายการนี้ถึงเป็นอีกหนึ่งรายการครับที่แฟนกีฬาและแฟนสนุกเกอร์ชาวไทยโดยตรงไม่ควรพลาดนะครับเราไปติดตามกับคุณอโนมาทองมนุกุลกันครับ
รอบหนึ่งปีที่ผ่านมาวงการสนุกเกอร์ของไทยกลับมาคึกคักซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนามปีก่อน ต๋องสิทธิ์ชอยหรือไทยทอร์นาโด วัฒนาผู้อบอ้อม คว้าเหรียญทองสนุกเกอร์ชายเดี่ยว สิบห้า แดงในวัย ห้าสิบสอง ปี ล่าสุดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ มิ้งสระบุรีหรือณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย ขยับขึ้นเป็นนักสนุกเกอร์หญิงหมายเลขหนึ่งของโลกจนถึงปัจจุบันนี้ ลงล็อกกับปีทองของไทยที่ได้เป็นเจ้าภาพสนุกเกอร์สองรายการใหญ่ คือสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลก และสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลก หรือปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม ความน่าสนใจคือการให้สิทธินักสอยคิว สิบหก อันดับแรกของโลกมารวมตัวกันที่ประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเจ้าของฉายา The Rocket รอนนี่โอซูลิแวน แชมป์โลกสนุกเกอร์ สิบห้า แดง เจ็ด สมัย และสนุกเกอร์มือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ดิงจุนฮุย นักสนุกเกอร์จากจีน ผู้เคยปลุกกระแสสนุกเกอร์เอเชียในช่วงปี สองพันสิบห้า หลังก้าวขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก มาพร้อมกับนักสนุกเกอร์ที่เป็นตำนานอีกหลายต่อหลายคน อย่างจิมมี่ไวท์ สตีเฟนเฮนรี เคนโดเฮอร์ตี้ และจอห์นฮิกกิน
ก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวน ชาวไทยทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของรอนนี่แล้วก็ผมด้วยโดยเฉพาะรอนนี่ดีกว่าเห็นผมมาเยอะแล้วเห็นรอนนี่มาแต่ว่าปีนี้เขามาตัวเป็นๆเลยครับมาจริงๆครั้งแรกเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกัน welcome เขาให้สถานการณ์มันเนี่ยกีฬาจะอยู่ได้ก็ต้องมีคนอย่างเขานะต้องมีคนผู้จัดที่ดี มีนักกีฬาที่ดีสถานที่แข่งขันก็ดีอยู่แล้วยิ่งใหญ่เผื่อมา
สนุกเกอร์ปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นเพราะความร่วมมือกันหลายฝ่าย สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นำโดยพลตำรวจโทคำรงวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ ด้วยรูปแบบที่การันตีโดยบริษัท Fresh Air Festival จำกัด เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์ของคุณวินิตเลิศรัตนชัย สนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลก รอบแรกแข่งขันแบบพบกันหมดในสายอันดับหนึ่งและสองจะผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย โดยมี แปด นักสอยคิวไทยร่วมแข่งขัน และมิ้งสระบุรีจะเป็นนักสอยคิวหญิงเพียงคนเดียวที่ได้ร่วมรับเชิญในรายการนี้ ส่วนนักสนุกเกอร์สอยคิวอีก เจ็ด คนของไทยกระจายอยู่ในแต่ละสาย และที่น่าสนใจคือสาย H จะเป็นการพบกันระหว่าง ต้องสิชอยกับรอนนี่โอซูลิแวนในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มปทุมธานี Six Red World Championship สองพันยี่สิบสาม แข่งขันที่ธรรมศาสตร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่ที่แฟนกีฬาไม่ควรพลาด อโนมาทองมโนกูล ทีมข่าวกีฬารายงาน
ครับอัปเดตล่าสุดนะครับสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลกในรอบชิงชนะเลิศที่น้องใบพัดศรีราชาศิริภาพรนนทคำจันทร์เจอกับไปยุหลูจากจีนเมื่อสักครู่บอกว่าเสมอกันอยู่สามต่อสามเฟรมตอนนี้ในเฟรมที่เจ็ดนะครับก็น้องใบพัดมีโอกาสที่จะชนะนะครับนำอยู่หกสิบหกต่อสามสิบต้องไปถึงเฟรมที่หกชนะหกเฟรมก่อนก็จะคว้าแชมป์โลกเป็นกำลังใจให้นะครับก็หวังว่าจะชนะและเป็นแชมป์โลกครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับพี่จ๊ะส่งกลับน้องตาลกับน้องเซนครับผมลาเลยสวัสดีครับ